สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พัดนั่งอยู่ที่ระเบียงหลังห้องนะคะ วันนี้ตากผ้าอยู่ วันนี้ก็คืออากาศดีนะคะ ก็เลยเปิดหน้าต่างออกมานั่งหลังห้องนะคะ พอดีแฟนพัดมาด้วยแหละ ก็เลยแบบว่ามีคนอยู่ด้วยก็เลยกล้าเปิดหน้าต่าง จะมาเมาท์มอยเรื่องหนุ่มข้างห้องให้ฟังนะคะ พอดีคนข้างห้องพัดอะเขาย้ายมาอยู่เขาเป็นคนญี่ปุ่นนะ แล้วก็นางเป็นคนญี่ปุ่นที่แบบว่าอายุไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ยังวัยรุ่นอยู่นะ ทีนี้ตอนที่ห้องเนี้ยค่ะ มันคือห้อง 104 พัดอยู่ห้อง 105 ตอนที่เขาย้ายมาใหม่ๆอ่ะ พัดก็ไม่ได้ไปดูเขานะคะ แต่ทีนี้ว่าเคยเดินเจอกันอยู่ด้านนอกครั้งหนึ่ง ก็เลยแบบว่าแนะนำตัวว่าฉันเนี่ยอยู่ห้องนี้นะข้างๆคุณ ถ้ามีอะไรก็บอกกันได้นะคะ ก็ตามมารยาทฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ อะไรประมาณนี้เนาะ ตามมารยาทคนญี่ปุ่น ทีนี้แล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งให้หลังอะค่ะ เพื่อนพัดเนี่ยเป็นคนอิสลามนะคะ แล้วนางก็อยู่ห้องคนเดียว พัดก็อยู่ห้องคนเดียวนะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย แฟนพัดก็จะมานอนด้วยนะคะ ทีนี้อย่างเพื่อนพัดอะค่ะ เขาก็อยู่ห้องคนเดียว ห้องเขาก็อยู่ถัดจากห้องพัดไปหลายห้องอยู่เหมือนกัน วันหนึ่งเขาก็ได้กระดาษโน้ตค่ะ พร้อมกับเขียนมาว่าฉันเป็นคนที่ย้ายมาใหม่อยู่ห้อง 104 นะ ถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรที่อยากจะคุยกับฉัน ก็สามารถโทรมาหาฉันได้ที่เบอร์นี้ ให้เบอร์มาด้วย แล้วเพื่อนพัดก็เลยเอามาให้พัดดู พัดก็บอกว่า เฮ้ย นี่มันข้างห้องนี่นา ฉันเคยเห็นนาง นางเป็นคนญี่ปุ่นตัวเล็กๆ เป็นวัยรุ่น ก็เลยตกใจ เพราะว่าพัดก็ยังไม่เคยเจอเคสแบบนี้ เพื่อนก็ยังไม่เคยเจอเคสแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบว่า เอ้ย ยังไงดี ก็เลยไปบอกเซนเซที่โรงเรียนเนาะ เพราะว่าหอเนี้ยค่ะ เป็นหอที่ทางโรงเรียนจัดให้ แต่ว่าไม่ใช่หอของโรงเรียนนะคะ หอโรงเรียนน่ะมี แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนาะ เรามาอยู่ตรงนี้ ซึ่งหอเนี้ยเป็นหอเอกชนทั่วๆไปที่ทางโรงเรียนเขาแบบว่าหาให้เราอะค่ะ ให้เราก็คือ support หา support เรานั่นเอง เราก็จะอยู่ร่วมกับคนญี่ปุ่นที่เขาอยู่หอนะคะ ทีนี้พัดก็แบบเซนเซเขาก็แจ้งไปแล้วเขาก็มีเอกสารเตือนมาว่า ถ้าใครได้รับจดหมายน้อยแบบนี้นะ ให้ระมัดระวังแล้วก็ห้ามให้เบอร์โทรส่วนตัวหรือว่า ID LINE กับคนที่เราไม่รู้จักนะคะ ก็มีจดหมายแจ้งเตือนทุกๆห้องเนาะ ทีนี้พัดก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ ทีนี้มาเจอกับตัวเอง เมื่อประมาณ 2 วันก่อนค่ะ อยู่ห้องคนเดียวนะคะ แฟนไม่ได้มา เป็นวันกลางสัปดาห์ วันอังคารวันพุธเนี่ยแหละค่ะ มีเสียงกริ่งมากดประมาณ 2 ทุ่ม พัดก็ไปดู แล้วพัดก็ เอ้ย ใครวะ พัดก็นึกไม่ออก คือจริงๆมันคือหนุ่มข้างห้องนั่นแหละ แต่พัดก็แบบจำหน้าไม่ได้ เพราะเจอแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะ แล้วพอพัดรู้แล้วว่าเป็นหนุ่มข้างห้อง พัดก็บอกว่ามีอะไรเหรอคะ พูดออกไป ก็คือที่ญี่ปุ่นอ่ะ เขาจะมี จอมอนิเตอร์ค่ะ ที่เราสามารถดูจากในบ้านได้เลยว่าใครมากดกิ่ง แล้วเราก็กดไมโครโฟนสามารถพูดออกไปนอกห้องได้เลย คนที่อยู่หน้าห้องก็จะพูดตอบกลับมา เราก็จะสื่อสารได้ พัดก็เลยบอกว่า เอ๊ะ มีอะไรเหรอคะ เขาก็บอกว่า แก๊สที่ห้องเขาอ่ะมันเสีย ขอมาอาบน้ำที่ห้องคุณได้ไหม ขอมายืมห้องน้ำได้ไหม คือที่ญี่ปุ่นเนี่ย คนญี่ปุ่นเขาจะแช่น้ำร้อนกันเกือบทุกวันนะคะ แล้วการแช่น้ำร้อนเนี่ยเขาต้องใช้แก๊สนะ แก๊สในการต้มน้ำให้มันร้อนนะคะ ที่ญี่ปุ่นจะใช้แก๊ส ทีนี้ เขาก็บอกว่าแก๊สห้องเขาว่าเสีย ขอมาใช้ห้องน้ำที่ห้องคุณได้ไหม พัดก็ตกใจเพราะว่าเราอะ เป็นคนข้างห้องแล้วก็ยังไม่ได้สนิทนะคะ ถึงขั้นที่ว่าจะมายืมห้องน้ำกันในลักษณะนี้ได้กลางคืนอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเกิดแบบว่ารู้จักกันมานานแล้วเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่าแฟนพัดอยู่ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็พอจะนึกออกได้เนาะว่าคงอยากจะอาบน้ำจริงๆ แต่เคสนี้คือว่าต่อให้เสียจริงๆ แต่เราก็เป็นผู้หญิงคนเดียว คุณก็เป็นผู้ชาย แล้วนี่มันก็ 2 ทุ่มแล้ว ทำไมถึงกล้ามากดกิ่งนะคะ มาขอยืมห้องน้ำเรานะ ทั้งๆที่เราก็รู้จักกันแค่ เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวว่าง่ายๆ คุยกันไม่ถึง2วิ 2 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่า ขอโทษนะคะ คือไม่สะดวกอะค่ะ แล้วเขาก็พูดว่ามัน เขาใช้คำว่า มูรีนะ มูรีเกินไปเหรอ แบบว่า มูรีเดสกะ คือมันแบบว่าเกินกำลังเหรอที่จะช่วย อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งพัดก็แบบว่าตอบยากนะ พัดก็แบบว่า ขอโทษ คือไม่สะดวกค่ะ ไม่สะดวก แล้วเขาก็ อ๋อ โอเค เข้าใจ แล้วเขาก็กลับไป ทีนี้จากนั้นก็ได้ยินเสียงอีก กุกกุกกุกกักกักกุกกุกกักกัก หน้าห้องหลังห้อง พัดก็เลยกะว่าโดนแล้วงานนี้โดนแน่ๆ เสมือนว่าตัวเองสวยนะ คือก็แบบว่าแต่ก็กลัวค่ะ ปรากฏว่าพัดก็แอบส่องจอมอนิเตอร์หน้าห้อง ปรากฏว่านางเหมือนเอาไฟฉายมาส่องหา วาล์วแก๊สหรือว่าอะไรแบบว่าเกี่ยวกับพวกมอนิเตอร์ไฟล่ะค่ะ ก็เลยคิดว่าคงจะเสียจริงๆ ถึงมาส่องหาดูเนอะว่าเพราะห้องมันติดกัน แต่ที่ไม่เข้าใจคือว่า เอ๊ะ เอาความกล้ามาจากไหนเนาะ จริงๆน้ำอะค่ะ มันสามารถอาบได้ มันยังไม่ได้ถึงหน้าหนาว ตอนนี้อยู่ที่เดือน9นะคะ ประมาณวันที่เขามาหาพัดน่าจะประมาณที่ 12-13 เดือน9 ซึ่งอากาศนะคะ มันยังไม่ได้หนาว และมันก็ไม่ได้ร้อน ก็คือน้ำเนี่ยสามารถอาบได้นะคะ ไม่ต้องถึงขั้นแช่น้ำร้อน ก็อาบน้ำปกติเนี่ยอาบได้ แต่พัดงงอะ เฮ้ย กล้ามากดกริ่งกับเราแบบนี้ได้ยังไงเนาะ เป็นคนไม่รู้จักกัน ทีนี้มีอีกเรื่องนึงค่ะ ที่เนี่ยเขาจะเป็นอารมณ์ประมาณว่ามีคนมากดกิ่งขายของ ขายเน็ต ขายซิมโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย มาอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุกคนอาจจะมองว่าก็บ้านเราก็มีนะ มากดขายประกันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าประเด็นคือบ้านเราอะกลางคืนจะไม่ค่อยมีคนมาถูกไหม แต่ญี่ปุ่นนะคะเขาจะมา กลางคืนมาตอนเย็น เพราะว่าเขาเนี่ยจะดูว่า รู้ว่าคนอยู่บ้านตอนเย็น ถ้ามากลางวันเนี่ยบางทีคนไม่อยู่บ้านแล้วเขาก็จะไม่เปิดด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้เขาก็อาศัยว่ามาตามอพาร์ตเมนต์ที่อพาร์ตเมนต์บางที่ก็ไม่ได้มีระบบป้องกันล็อกอะไรด้านนอกนะ สามารถเดินเข้าเดินออกได้เลยก็เหมือนที่พัดอยู่นะคะ ก็มีค่ะ มีมาขายเหมือนเป็นเน็ตนะคะ เป็นเน็ต มาตอน 2 ทุ่ม แปลกไหมคะ กดกิ่งพอดีแฟนพัดอยู่ มาเป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์เลยค่ะ คนญี่ปุ่นนะขับมอเตอร์ไซค์นะ มากันประมาณ3คัน คันละ2คนนะคะ ซ้อนกันมาจอดหน้าหอ แล้วก็มากดกิ่งห้องพัดนะคะ แฟนพัดอยู่พัดก็เลยให้แฟนพัดบอกว่าไม่สนใจนะอะไรอย่างนี้ พัดก็บอกเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะแบบ มา 2 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะแต่พอพัดลองไปเช็คในเน็ตนะคะ ก็มีพี่ๆหลายคนก็เจอเหมือนกัน ก็คือมาอย่างเงี้ย 2 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ มาตอนเย็นเหมือนกัน แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าอีกนะ มีพวกแบบว่าลัทธิเหมือน เขาจะชวนให้เราไปวัดหรือไปโบสถ์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยพัดไม่ได้เจอกับตัว แต่ว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่เขาอยู่ห้องมาก่อนหน้านี้ค่ะ เขาบอกว่าจะมีคนมากดกิ่งนะ เป็นช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยแหละค่ะ มากดกิ่ง แล้วก็พอเราเหมือนคุยกับเขา เขาก็บอกว่า เหมือนแบบว่าชวนเราไปโบสถ์หรือไปวัดสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ มีรถนะ มีรถมารับไปโบสถ์ไปฟังพระอะไรอย่างเงี้ย พัดก็งง <laughs> มีอย่างงี้ด้วยเหรอ ก็เลยถามแฟน แฟนก็บอกว่ามีค่ะ คือเขา ถ้าเป็นเรามองเราอาจจะมองว่า อาจจะมาชวนเราแบบหลอกอะเนาะ แล้วก็ดันห้องเข้ามา มาลักขโมยของหรือทำร้ายร่างกายเราได้ แฟนพัดบอกว่ามันก็มีแบบนั้น แล้วก็มีไอ้ที่ชวนไปวัดไปโบสถ์น่ะมีจริงๆ พวกเนี้ยเขาเหมือนเขาจะได้ค่าคอมในการชวนคนเข้าไปอะค่ะ มันเหมือนเป็นลัทธิอะไรสักอย่างพัดก็ไม่ทราบ แต่ว่าถ้าเอาคนเข้าไปได้เขาจะได้ค่าหัวว่าง่ายๆ แบบนี้ก็มี ยังไม่หมด นี่ก็เป็นเรื่องเล่าจากเพื่อนอีกเช่นเคย ตัวพัดยังไม่เคยเจอ แขวนเสื้อผ้าไว้นอกห้องแบบนี้นะคะ ตากเอาไว้แบบข้างนอกนะคะ อันนี้มันเป็นห้องแบบนี้นะ มันเป็นหอที่ คนจะเดินมาได้นะคะ เราก็จะตากเสื้อผ้าไว้แบบนี้นะคะ นางตากกางเกงในเสื้อชั้นในเอาไว้ด้านนอกตอนกลางคืน ปรากฏว่าตอนเช้ากางเกงในหายค่ะ เรื่องนี้คือช็อกเหมือนกันนะ คือเราก็คิดว่าญี่ปุ่นเนี่ย มันค่อนข้างจะปลอดภัยระดับหนึ่งนะคะ แต่หารู้ไม่ว่ามันมีอะไรที่หลากหลายเกินจริงๆค่ะ หลากหลายจริงๆ แฟนพัดก็ถามแฟนพัด เฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ บ้านฉันน่ะถ้ามีแบบนี้คือแปลว่า เหมือนเราจะเจอแบบคนญี่ปุ่นคนนึงแล้วไม่ใช่คนญี่ปุ่นเหมือนคนไทยอะถ้าเขาขโมยเขาก็จะขโมยขโมยขโมยเนี่ยละแวกเนี้ยก็คือจะรู้เลยว่ามีโรคจิตมีโรคจิตแต่พอจับได้แล้วก็คือเงียบแต่อย่างญี่ปุ่นมันไม่ใช่ค่ะมันเหมือนมีได้ทั่วไปอะมันเหมือนมีแล้วก็แบบเขาก็ไม่ได้มาทำซ้ำนะแต่เขาก็คงจะไปทำที่อื่นเรื่อยๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นคน บ้านข้างหอหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ พัดก็ถามแฟนแฟนบอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยเขาห้ามตากเอาไว้ด้านนอกตอนกลางคืนนอกบ้านนะคะกลางวันอะไม่เท่าไหร่แต่ว่ากลางคืนเนี่ยห้ามเลยที่จะเอาเสื้อผ้ามาตากไว้นอกบ้านนะคะอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ วันนี้ก็ประมาณนี้มาเล่าเรื่องราวแบบว่า อีกมุมนึงของญี่ปุ่นให้ฟังนะคะบางทีก็กลัวนะแต่บางทีก็รู้สึกว่า เนาะมันก็มีอย่างนี้ด้วยนะคะก็ฟังเอาไว้เป็นประสบการณ์ถ้าใครมีโอกาสจะได้มาอยู่ญี่ปุ่นนะคะหรือว่าเพิ่งมาอยู่ใหม่ๆก็ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ ไม่ต้องตกใจนะคะค่อยๆคิดค่อยๆหาทางออกเดี๋ยวพัดจะบอกเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินของตำรวจนะคะ110เป็นเบอร์โทรด่วนของสถานีตำรวจนะคะมันจะไปติดสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดนะคะใช้ได้ทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยเบอร์นี้110นะคะ โอเคสำหรับวันนี้พัดก็ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
日本酒。